สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปเนาะทุกท่านกันเลยนะครับและแล้วสูตรนี้ก็มีสมาชิกถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นในสูตรที่มันออกนะครับ ช่วงที่มันออกคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมี2ช่วงเนาะนะครับ ซึ่งเนี่ย ก็ตั้งแต่ปี 63 เนาะนะครับ ช่วงปี 65 เนี่ยที่ว่ามันหลักแสนนะมันคล้ายกันมา2งวด แล้วก็หน่วยล่างนะครับ เหมือนกันมา2งวดติดเนี่ย ผมก็เลยลองย้อนขึ้นไปดูนะครับ แล้วก็ มาดูเปรียบเทียบกันนะครับ มันก็ใช้ได้เนาะตั้งแต่ในงวดนะครับที่ออก 03 แล้วเนาะนะครับงวดวันที่นะครับวันที่ 16 มีนาคมเนาะใช้ตั้งแต่ในงวดนั้นมานะครับเนี่ยก็มาเรื่อยๆเนาะใช้มา 2-3 งวดแล้วนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับเน้นๆให้0กับ1นะครับก็มานะครับ แต่มาจับคู่ให้เนาะ ตัด0 1ออกไปนะครับ เนี่ยบางท่านก็ได้นำสูตรนี้ไปจับอยู่เนาะนะครับ18นี่ นะครับเพราะว่านะครับตัดออกไปเนาะผมก็เลยลดแต้มนะครับ จาก9เนาะก็จะเป็น8แล้วก็7เนาะลองลดมาแล้วก็เพิ่มแต้มจาก2ก็เป็น3เนาะตัดให้มันได้8คู่เหมือนเดิมเนี่ย นี่แหละก็ยังมี18อยู่นะครับตรงๆเลยเนาะนะครับเนี่ยถ้าไม่ตัดตรงนี้ไปนี่ก็เด้งบนล่างเลยสำหรับในสูตรนี้ แล้วก็ในงวดล่าสุดนั่นแหละครับเนาะตามในสูตรนี้อีกเหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้นี่ แหละครับก็มันไหลมาเหมือนที่มันเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7เนาะเป็นงวดที่7แล้วนะครับที่เลขมันคล้ายกันแบบนี้ทั้ง2ฝั่งออกมายังไงฝั่งนี้ก็ออกมาอย่างนั้นงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วที่ว่าเนี่ยตรงเนี้ย2ตัวล่างเนี่ยครับ มัน5 7เนาะมันมักจะมาอีกเหมือนเดิมนะครับเนี่ยก็มา5นะฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ0กับ3เนี่ย ก็มา0นะครับเนาะเสียดายนะครับผมไปเลือกเอา3นะครับไม่เลือกเอา0มานะครับก็เลยไม่โชคดีกันนะครับในงวดนี้แหละนะครับ มาเน้นๆนะครับเหมือนเดิมเนาะว่าจะได้เลขไหนแล้วก็มาดูกันเลยนะครับงวดล่าสุดออก970618แล้วก็จะเป็นในที่110นะครับ ซึ่งในแบบแรกนะครับเด่น2ตัว นะครับ2ตัวมา1ตัวเนาะนะครับซึ่งเราจะมาดูนะครับก็คือจะเป็นในฝั่งนี้ ดูในหลักร้อยฝั่งนี้ นะครับ ก็แค่เพิ่มแต้มนะครับเนี่ย มันมักจะมาในฝั่งนี้ เราไม่เป็น2เนาะก็เพิ่มเป็น2 3นี่ก็มา2ตรงนี้เป็น3เนาะเพิ่มแต้ม3กับ4นี่ก็มา3เนาะตรงนี้เป็น8 8 9นี่ก็มา9เนาะ อันนี้เป็น9เนาะ9 0เนี่ยมาทั้ง9ทั้ง0เลยตรงนี้0เนาะ0 1อ่ะอันนี้มาล่างเนาะแล้วก็งวดที่แล้วนะครับ8 9เนาะนี่เป็น8นะครับก็ มาในบนนี่แหละครับแบบแรกนะครับ ซึ่ง2มาล่างเนาะมาบน มาบนบน มาล่างแล้วก็มาบนนะครับก็มาบน ซะเยอะเลยนะครับงวดล่าสุดก็คือก็ต้องเป็น0 0กับ1เนี่ย จะมาไหมนะครับในงวดที่จะถึงนี้ก็ไปดูที่ให้มา8 9เหมือนกันเนาะเพราะว่ามี0 1เหมือนกันเลยคล้ายกันกับในงวดนี้นะครับ8กับ9อันนี้มาบนเนาะ8กับ9นะครับมาบนเหมือนกันเลย ก็แสดงว่าถ้ามันเหมือนกันเนี่ย ครั้งก่อนนี่มา ล่างเนาะ0 1นี่ จะมาล่างไหมนะครับหรือจะมาบน อันนี้ก็มารอดูกันนะครับ แต่ถ้าว่าเหมือนในงวดที่แล้วเนาะมันมาอีกไหม59นะครับไม่มานะครับไม่มาล่างนะครับแต่ไปบนนะครับเนี่ย5มาบน เนี่ย0 1เนี่ยหรือว่ามันจะมาบน นะครับก็ไม่แน่นะครับเนาะอันนี้เป็นแบบแรกเนาะหลักร้อยเพิ่มแต้ม ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับแบบที่2ก็คือนะครับ จะนำใน2หลักนี้ จับมาลดแต้มเนาะแล้วก็จะได้ตัวเด่นในฝั่งนี้นะครับ6บวกกับ3ก็ จะได้9นะครับ ลดแต้มไปก็คือ98เนี่ยก็มา9วันนี้1บวกกับ3ก็1บวกกับ2นะครับขออภัยก็จะเป็น3ลดแต้มไปก็จะเป็น2เนี่ย มาชนกันในแบบแรกนะครับ แล้วก็1บวกกับ8ก็ได้9นะครับลดแต้มไปก็เป็น8นี่แหละเหมือนกัน วันนี้7บวกกับ8ก็ได้5เนาะ ลดแต้มไปก็จะเป็น4นะ แล้วก็3บวกกับ7ก็จะได้0เนาะลดแต้มไปเป็น9นี่ ก็มาชนที่0แล้วก็งวดนี้3บวกกับ9เนาะก็จะเป็น2นะครับลดแต้มไปเป็น1นี่ก็มา1นะครับ แล้วก็งวดล่าสุด1บวกกับ8นะครับก็จะได้1บวกกับ8ได้9เนาะ ลดแต้มไปก็จะเป็น8นี่เลยครับงวดล่าสุด ก็ได้มาแล้ว2แบบนะครับ ไปดูที่มันเหมือนกันที่มันเป็น98เหมือนกันเนาะอันนี้ก็98เนาะมาในทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็ตรงนี้9เหมือนกัน ก็มาบนเนาะนะก็แสดงว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ98นี่น่าจะมาบน นะครับหรือจะเป็นล่างในหลัก10แต่ก็มาใน10เหมือนกันเนาะ นี่เลยครับ ก็ตามนี้นะครับเนาะก็ลองนำไปลุ้นกันดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมมองสังเกตนะครับสังเกตว่ามันมาแบบนี้นะครับมาแบบไหนนะครับ ก็คือเนี่ย หลักหน่วยบนเนาะ มันจะเหมือนในฝั่งนี้ นะครับ ดูดีๆนะครับตรงนี้นะครับอันนี้เนาะมา3อันนี้ก็มา3เหมือนกัน ก็คือมาแล้ว2ตัวเนาะ3นะครับ ส่วนนี้ก็จะ มี1มาด้วย1กับ3ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ดูเฉพาะในหลักหน่วยนะครับฝั่งนี้ก็มา7มา7แล้วก็8นะมา7กับ8นะครับทำไมผมถึงให้ดูแบบนี้นะครับเพราะว่านะครับเห็นไหมครับ ฝั่งนี้1 1มันจะ1 1มันมาแล้ว2นะครับ3ก็มาแล้ว2นะครับ แล้วก็มันมา1 3นี่เห็นไหมครับก็แสดงว่าไม่7กับ8นี่แหละนะครับมันจะมาเป็นนะครับงวดที่3ในหลักหน่วยบน เพราะว่ามันมา2แล้วเนาะอย่างละ2นี่7ก็มา2แล้ว8ก็มา2แล้วนะครับ ก็ถ้ามันเหมือนฝั่งเนี้ย มันมา3แล้ว1มา3เนี่ย ก็แสดงว่านะครับมันอาจจะเป็น7ไหม ที่มาตรงนี้หรือจะเป็น8ไหมมาต่อกัน เหมือนใน3 3ในงวดที่แล้วนี่งวดที่แล้วไม่มาเนาะ7 7เนี่ย หรือมันอาจจะเป็นในตรงนี้ที่มาเป็น8ก็เป็นได้ครับ8กับ7นี่แหละหน่วยบน ก็น่าสนใจนะครับเนาะ ลองดูนะครับ7 8นบ หน่วยบนนะครับ ก็นี้แหละครับเนาะสำหรับในตัวเด่นที่นำมาให้ดูนะครับเอาตัวเด่นไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวได้จับคู่ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวนำมาให้ดูกันอีกทีเนาะว่าจะได้ในเลขไหนนะครับก็นี่เลยครับ เดี๋ยวจะมาจับคู่กันนะครับ ก็ลองดูนะครับซึ่งมันน่าจะคล้ายกันเนาะกับในสูตรนี่เลยครับ สูตรลับ นี่แหละนะครับเนาะงวดนี้ หรือว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่เลขนี้จะออกมาสักที8998นะครับเนาะหลายงวดซะเหลือเกินนะครับเนาะให้ออกสักทีเนาะนะครับออกให้มันจบๆไปเนาะจะได้ไม่ต้องอั้นมาอีกจะได้ไม่ต้องตรงมาเลขดังอีกนะครับ ก็มีหลายๆท่านถามเข้ามาเนาะสำหรับใน ดับล่างเนาะดับล่างงวดที่แล้วนี่เอาอยู่นะครับ นี่แหละนะครับเนาะงวดที่แล้วนี่ก็ ออก10นะครับ ก็ผ่านหมดเลยเนาะนะครับ8ไม่มา8ไม่มา9ไม่มี7ก็ไม่มา0ก็ไปตกหลักหน่วย5ไม่มีเลยนะครับแล้วก็มาหน่วยนะครับหน่วยสูตรแรกนี่2สูตรนี่ก็ถือว่านะครับผ่านมาหลายงวดแล้วนะครับน่าจะเยอะมากๆเลยนะครับที่ยังไม่หลุดเลย ถ้าจะหลุดนี่ก็คือเป็นสูตรที่2นี่แหละ นะครับสำหรับในหลัก10เนาะเนี่ย หลัก10มักจะหลุดในสูตรที่2นะครับ ส่วนหลักหน่วยนี่มีโอกาสหลุดได้ในสูตรที่2 3 4 5นะครับ ก็ตามนี้นะครับก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะออกก็ได้เนาะนะครับไม่มีอะไรแน่นอน 100% หรอกนะครับไม่มีเลขดับหรอกนะครับมันออกได้หมดแหละ0 ถึง 9นะครับ แล้วก็งวดล่าสุด นี่แหละนะครับสำหรับในเลขดับในงวดล่าสุด ดับ10นะครับก็จะมี4 8 1 3 6ส่วนในดับหน่วยเนาะก็จะมี1 7 6 3แล้วก็จะเป็น7นะครับ นี่แหละนะครับแล้วก็ลองนำไป ลุ้นกันดูเนาะนะครับไม่แน่นะครับเลขดับอาจจะมาก็ได้เนาะไม่มีอะไรแน่นอน 100% นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับในการติดตามนะครับเดี๋ยวในสูตรนี้เดี๋ยวผมไปดูก่อนไปคำนวณดูก่อนเนาะว่ามันจะมาในแบบไหนได้บ้างนะครับเผื่อมันจะโชคดีเหมือนในงวดที่แล้วนะครับนี่แหละ118นะครับ18เนาะเสียดายนะครับไม่ชอบ1เนาะในงวดที่แล้วนี่นะครับไม่ชอบ1กับ0เลยนะครับ0นี่ที่ชอบก็คือ02เนาะงวดที่แล้วนี่ชอบนะครับ ถ้า1นี่ก็ชอบแค่15แค่นั้นนะครับไม่ได้จับไปให้18เนาะถ้าจับไปในสูตรนี้นี่โอ้นะครับ เด้งบนล่างกันเลยนะครับเนาะแต่10นี่ยังไงก็ต้องตัดไปอยู่แล้วเนาะ1001นี่เพราะว่าสูตรให้มาหลายงวดมากเลยนะครับแล้วก็มันไม่ออกสักทีนะครับเนาะก็เลยตัดทิ้งไปก่อนเลยนะครับเนาะอ่ะก็หลายๆท่านก็นำสูตรนี้แหละไปจับอยู่นะครับเพราะว่ามันก็ไปตรงกันเนาะนะครับ ไปตรงกันกับในสูตรลับด้วย นี่แหละ ตรงกับในสูตรลับด้วยนะครับสูตรลับก็เป็นงวดที่แล้วก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่น่าจะเข้ามาอีกเนาะสำหรับในสูตรลับยังไงก็ขอให้เข้ามาต่อเนื่องเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงได้สูตรไหนเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตลงให้ดูกันอีกทีนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับในการติดตามนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับก็คอมเมนต์นะครับข้างล่างใต้คลิปได้นะมาแบ่งปันสมาชิกนะครับได้นะครับเนาะอ่ะนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ